เอาพ่อตา
กฐินเลย
กำลังสานเอาพระอาจารย์ถ่ายวิดีโอพ่อตาเฮ็ดรถ <laughs> นี่พ่อตาเพิ่นใส่ฝีมือสานตักจักสานเพื่อจะเฮ็ดเตรียมงาน บุญ
โอ้ยแขนอีตูนเตี้ยนอยู่พุ่นแม่นเบิดแล้วพุ่น
กฐิน เออเฮ็ดเฮ็ดหยังพ่อนี่
โอ้ยอันผมบ่เฮ็ดอิหยังดอกบ่เฮ็ดเล่นดอกตัวนี้
โอ้บ่บ่มันเฮ็ดอีหลีบ่
ตัวเอาอีดีพุ่นซุ่มพุ่นซุ่มเพิ่นว่างให้เพิ่นเฮ็ดซอยอยู่พุ่น
ที่ ก็สิเตรียมนี่ล่ะเนาะเตรียมเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เลยก็เตรียมมันเหลือเนาะ
ครับครับครับมันสิแล้วแล้วไม่ไม่สิเหลือแล้วบาดนี้
อืม
ตาก็สองหาบชิงก็หาบหนึ่งมันผู้เหลาตอกบ่มี
อืม เออ โอ้
<laughs> เลยบ่ได้หลาย พุ่นละท้ายก็ท้ายไปท้ายไปเรื่อยๆไปหาหมู่เพิ่นนำ
ตุ้มโฮมกัน กองบุญกฐิน
เอ้ามันคือคีบบาดนี้
ใบเท่าใดค่ะนี่เฮ็ดขาย
สาน กระตาเข้าก้นมันติพ่อ
เอา
อืม
ว่า กูบ่ยืนตายก่อน สั่งปีนี้ได้ปีหน้านี่กูบ่ยืนตายก่อนมันจะเป็นดอก
โอ้กระตาสิเฮ็ดหูใส่บ่พ่อนี่ สิเฮ็ดหูใส่ยืนบ่
เฮ็ด นี่ได้ห่วงมัน้
โอ เออๆๆ
มันทันได้เฮ็ดห่วง
อืม บ่พระอาจารย์เห็นแต่อยู่ประเทศลาวเขาเจ้าบ่ใส่บ่ใส่ห่วงเด้
อืม
เขาเจ้าใส่สายไพ่เอาแหม
เออเขาเจ้าใช้สายสายไพ่
เออเฮ็ดดีดีแหมเออบ่คือบ้านเฮาตัวนี่ว่ะ
ซุมนั้นเขาเจ้าไพ่
เออเห็นเห็นอยู่ในใน โทรศัพท์ใน YouTube อืมพ่อตาเพิ่นจักสานกำลังเข้าก้นมัน
ประตูบ้านมาหมดใส่บ้าน
โอ้หยิบเอาตัวนี้
นี่เอาตัวนี้
อืม งานฝีมืองาน ปราณีต ต้องเฮ็ดด้วย ใจจดจ่ออีหลี
แม่ฮู้ลาวได้ยินแต่ผู้ใหญ่บ้านประกาศอย่าซ่าอย่าท่าใส่บาตรเด้อว่าซั่น แม่นเพิ่นบ่ประกาศข้อยก็บ่ใส่เที่ยดอกว่า
เฮ็ดเข่ง
แต่ผู้อื่นใส่
โอ้เข่ง
ถอด ถอดเกือบใส่ เพิ่นว่าให้ถอดเกือบใส่บาตร ถอดเกือบใส่บาตร บ่บ่เอาเข้าใส่แล้วถอดถอดเกือบใส่สิบัด
จะได้เข่งแบกมันเนาะพ่อเนาะแต่ก่อนเนาะ
คนเอาต้นกล้วยมาแล้วคุณโอ้เอามาเบิดต้นซะเลยบ่อีพอ
ขึ้นมันนะ
เคยเฮ็ดอยู่บ่ครับ
บ่เคยขึ้นบ่เคย
เคยเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
เคยเคยเคยขึ้นมันแหมแต่ก่อนแหม
เออ
แบกมันขึ้นรถแหม
มันต้องหางมาก่อนโอ้หัวมาก่อนเออ
อืม ตุ้มโฮมกันดีเนาะ
ก็บ่ปานใดดอกครับ
โฮมค่อยๆ
อืมค่อยๆเทิงเพิ่นก็ไปยากไปเกี่ยวข้าวนำ
เออ
ครับ ไปจั่งซี้ล่ะเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ผู้ใดมาก็เฮ็ดไป
ครับ บ้าน หลวงพ่อคำพุทธพู้นแหล้วเพิ่นจะค่อยโฮมกันดีว่ะ
เนาะเฮ็ดได้จะได้จังซั่น
เอ้ยคนก็หลายไม้ก็หลาย แม่นบ่ล่ะบ่แปดสิบสิมาอยู่นี่เฮ้ยบ่ทันเห็นจักตัว
โอ้ยถือบังคุออกไปนอนอยู่ทงเลย
บ่
ย่านเด้
ญาติหลวงปู่ไปแล้วบ่
ย่านบังคุพูดไปนอนอยู่ในย้วน
หลวงปู่ก็จุดว่าอะไรเด้อบวชขัว ลองมองหมู่บ้านดัง
เอา
โอ
แห้ง
อยู่ใก้ล้โพด
บังไม้สิพ่อ
บ้างเล็กแล้ว
โอ้มันดังดีเนาะ
ผู้ใดให้อีกแล้ว
ที่มันอยู่ตั้งสี่บาท
ฮะ
เอาลองมึงดูลองมึงดู
มันติดพวกขัวอีกที เพิ่นว่าง่ายมองกันดิ
โอ้
ไอ้ตัวมันเอิ้น
โอ้จุดในกำแพงนี่ติจุดในวัดนี่ติ
ห่วยไปจูดใกล้หลายอันอันธาตุเพิ่นมันเก่ามันแตกเด้
ฮะ ว่าหนุ่มก่อนผู้ไผ
ไปเยอะนี่มีคนอยู่สิ
อืมแรง แรงดันแรงอันนี้ก็
อยู่ไสอยู่นี่
เรื่องเสียงมันสะท้อน
เป็นว่าพวก
เพิ่นบ่ได้ให้ดอกไปไปซ่อมมึงหั่น
เป็น
ให้จะได้ไม่ออกติ
ให้เบิ่งกันพาดพาดเนี่ย
โอ้ยเนาะ
จ้าเนาะค่ะโอ้ยตั้งเป็น
อยู่นี่ตินี่ บังเดียวเห็นบ่
หาพาด
ไปบ่ซ่อมมึงหั่น
พาดหลวงพ่อไปหั่นล่ะ
เนี่ยก็ค่ะ
นี่บางหนึ่งเพิ่นดอกหอก็ว่าตั้งยาวๆอยู่เนาะ
โอ้
ไก่บ่เป็น
ไปเห็นบังนี่บังเดียว
ไอ้ไอ้หวน
ไข่หวน
บ่มันเพิ่นสิจาดเฮาติ
ไม่ได้ค่ะไข่หวน
บ่ออกลูกแล้ว
จัดหลวงพ่อ
ปักกูค่ะ
เราไปเรื่อยนี่แล้ว
นี่กำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวละพ่อนกพิราบก็ออกลูก
เฮ็ดเสวตฉัตร เออลมหนาวกำลังมาแล้ว
แม่น
มันยังเป็นดอกไม้ห่วง
เออมัดแน่นเลย
โอ้จัดนี่เลยตั้งใส่นี่เลยกองบุญเนาะ
ยับไปนี้ไหมครับ
มัน แต่ว่า
ไก่นี่สีหวนแต่ขนาดไม่สีห่วงแล้วก็ติ
ไม่ห่วง
ก็โอ้ยไก่กูบัวบ่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคันเสียงดัง
ตื่นใส่หามันเป็นฟ้าเป็นฝนมันใหญ่ยาก
จมคาถานำ ไม่ใช่
ถ้าสาธุปีฉลองบทว่าเป็นท่านี่
ตั้งไว้เขาจะเยี่ยมจุดบ้านบ้าน อยู่ที่เขาเจ้าได้สองเขาเจ้า
จ้าจ้า
จักบาทว่าปีนึง
จ้าก็ได้สองเขาเจ้าคือกัน
เฮ็ดตุแตก
เออนี่หอกฐินบ้าน
ได้สองเขาเจ้าคือกันล่ะ
คาใหญ่
จะหลายปีแล้วล่ะ
เฮิ่นเฮิ่น โอ้หอกฐิน
แต่เป็นบ้างอันนี้บ้างเป็นบ้างเล็กอันตั้งอยู่ในรอย
เฮ็ดง่ายๆตัวนี้
ดังคักที่ดีปีนั้น ที่นี่มันเป็นหนึ่งมันเสียเลย ที่นี่ที่เสียของบ้าน
นี่หอกฐิน เฮ็ดเฮียนน้อยซื่อตัวนี้พ่อ เฮ็ดเฮียนน้อยซื่อตัวนี้
ครับ
โอ้
ใส่เอิ้นว่าใส่กล่องกินนั่น
เฮ็ดเส้นตั้งบาทตั้งหยังซื่อเนาะ ตั้งบาทตั้งผ้าไตรซื่อ โอ้ยเอาส่ำนี้ก็ได้ดอกเว้ยเนาะ
เฮ็ดกล่องกินซั่นเตรียมแก่เฮ็ด
เนี่ย อืมแต่ละบ้านประเพณีก็บ่คือกัน กับกับประเพณีอันเดียวกันล่ะว่าแต่ว่าการเฮ็ดการกระทำก็ บ่คือกัน นะ
จุดมือหรือยัง
อาจจะปรุงแต่งก็
ง่ายวันจุดยกออกไป
ก็คือจุดศูนย์รวมจิตใจของ ชาวพุทธนั่นล่ะนี่เขาจะมัดเฮ็ดละเอียดละออ เนื้อใส่บักฮุ่งบักหยัง นี่มัด บักอือก็มี อืมมัดใส่อย่างดี ประดับตกแต่ง เจ้าจุดพลุจุดพลุ ตะเลือนตึมตึม
เอาคือไปจุดที่เราเรื่อง แล้วไฟจุดเอาคือที่ยากเขาใน เพราะมันจุดเราไปติดมันก็ติดหู ไปจุดใส่ผู้ยางเขาได้บวช
<laughs>
เออเด้อเด้ออยู่บ้านนั่นน่ะ ตัดหญ้าเฮ็ดหยังเชิงไล่ผู้ไปไล่เว้ยตะลองศาลาเลย
เอาคือคือนั่นหึมแท้ มันรุ่นนะ <laughs>
พระอาจารย์นะพระอาจารย์มาถึงเลย ไม่ว่าก็ไปจ้าไปยังแค่พากันเลย
นี่วะนี่ สะเก็ดขูโขบๆเลยป่ะนี่
ไปจุดตั้งเยอะไปจุดตั้งเยอะ
นี่วะนี่ ผมน่ะผากปิวเวิ้นเลย
จูดไกลๆเนี่ยคันสิจูดนะ
ว่าเศษมันสิถือคน